รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ที่นอนและชุดเครื่องนอนโลตัส สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี สี่ทุ่มครึ่ง ทางช่อง TNN24 ค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นโอ้โหนักจัดรายการชื่อดังนะคะเธอเป็นอดีตผู้บริหารคลื่นวิทยุชื่อดังค่ะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณเปิ้ล-หัทยา วงศ์กระจ่างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างโอ้ยขอบคุณมากเลยเพราะว่าพี่เบสอะได้ยินชื่อพี่เปิ้ลมาตั้งนานแล้วนะ
สบายดีค่ะ ยินดีค่ะ อยู่มานาน
เอ๊ะยังไง
อยู่ในวงการมานาน
เอ๊ะยังไงตกลงน้องเปิ้ลหรือพี่เปิ้ลดีขออนุญาตเรียกพี่เปิ้ลตามให้คุณผู้ชม
ได้ค่ะ ได้ค่ะเพราะจริงๆก็เป็น
ตามที่คุณผู้ชมเรียกนะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
พี่ๆ เพราะว่าอยู่ในวงการมานานมาก
เป็น รุ่นที่แบบว่ายังไม่เห็นมีใครเป็นนักจัดรายการผู้หญิงเลยเนาะ
อืม ก็มีนะคะ จริงๆก่อนเปิ้ลก็จะมีพี่แต๋ววาสนาวีรชาติพลี
มีไหม อ๋อ
แล้วก็จะมีพี่ชอต
อ๋อ
พี่ชอตก็จะเป็นรุ่นพี่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ
อ๋อเป็นช่วงนั้นที่มีผู้หญิงไม่กี่คน
เป็นช่วง ค่ะใช่
ตอนนี้ก่อนที่พี่เปิ้ลจะมาทำรายการวิทยุเนี่ย
ค่ะ
พี่เปิ้ลเรียนอะไรมาจบอะไรมาคะเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนสงสัยเอ๊ะพี่เปิ้ลมาถึงเป็นนักจัดรายการชื่อดังเลย
ฮะ คือจริงๆอ่ะเปิ้ลเริ่มมาจาก
ค่ะ
เป็นนักโฆษณามาก่อน
อ๋ออ๋อทำโฆษณา
ทำบริษัทโฆษณามาก่อน อยู่บริษัทโฆษณามาก่อนค่ะ
โอ้
ก็คือเรียน graphic design มาพอจบ
อ๋อแสดงว่าก็เป็น artist สบายเลยอ๋อ
ใช่พอจบมาจากอังกฤษก็
โอ
มาสมัครงานบริษัทโฆษณา
้
แต่ก่อนที่จะเรียนจบเนี่ยตอนช่วงที่ทำเขาเรียกวิทยานิพนธ์ก็คือ thesis เนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็มาสมัครอยู่แล้วสมัครโอ้โหต้องหลายที่นะคะ
อื
ทั้ง Leo Burnett ทั้ง
ม
J. Walter Thompson
อ
ทั้งโอ้โห McCann คือฝึก
ืม อ๋อนี่เพิ่งรู้เลยนะอ๋อว่า
ค่ะ
graphic design เลยฉะนั้นก็เป็นแบบว่าเบื้องหลังสิ
ใช่ ใช่ค่ะอยู่เบื้องหลัง
ทำสวยๆงามๆเออออกแบบเออ
อยู่เบื้องหลังงานโฆษณา จนกระทั่งพอเรียนจบก็มาอยู่บริษัท Format Advertising เป็นบริษัทเล็กๆแต่ว่าก่อนที่จะไปอยู่บริษัทใหญ่เนี่ยเราคิดว่าถ้าเกิดอยู่บริษัทเล็กเราจะได้เรียนรู้ทุกอย่าง
อื ม ได้หมด
ใช่ ก็เลยเป็นที่มาของทำมาเป็นนักจัดรายการวิทยุ เนื่องจากว่าพออยู่บริษัทเล็กๆเนี่ย
อืม มันขาดไปทุกอย่างเราต้องทำทุกอย่าง
พอทำสปอตวิทยุไงคะทำสปอตวิทยุดิฉันเองเขาบอกงั้นเธอทำ
อ๋อดิฉันเอง
demo ให้ลูกค้าพอทำ demo ให้ลูกค้าเนี่ยตอนนั้นทำชุดชั้นใน
<laughs> อา ค่ะ อื
แล้วเขาบอกเสียงเธอนั่นแหละเหมาะเลยเสียงใหญ่ๆเนี่ยก็เลยพูดเลยชุดชั้นในสำหรับคุณผู้หญิง
ม เท่เออ เออ อ๋อ
อะไรเงี้ยตอนนั้นเป็นชุดชั้นในยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ใช้เสียงเราพูดลูกค้าก็เลยบอกงั้นเอาเสียงอย่างคนนี้แล้วกัน
ค่ะ อ๋อ อ๋อชอบเลย
ก็เลยเป็นเสียงเราพอหลังจากนั้นเนี่ยเสียงก็เลยไปปรากฏอยู่ในห้องเสียงเวลาที่คนเขาจะใช้สปอตวิทยุมีผู้หญิงเสียงใหญ่ไหม
อ๋อ อา ค่ะ
ก็นำเสนอเราหลังจากนั้นก็เลยได้พูดโฆษณาของห้างสรรพสินค้าโฆษณาครีมทาผิวอะไรอย่างเงี้ยเป็นใช้เสียงนะคะ
อืม โอ้โฮ อ๋อ คือเสียงมีเอกลักษณ์ใช่ไหม
ก็คือ ก็เสียงใหญ่ๆผู้หญิงเสียงใหญ่หายากมั้งตอนนั้น
คือ เออแต่มันเท่นะเออๆๆมันเท่ไม่เหมือนใคร
ค่ะแล้วหลังจากนั้นพอเขาประกาศหานักจัดรายการวิทยุเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ ลอง
ลองดูแล้วกัน
อื
ลองดูแล้วกันก็เลยไปสมัคร
ทำอยู่บริษัทโฆษณานานยังคะ
นานเหมือนกันค่ะนานโอ้โหเป็น
ค่ะ
5-6 ปีนะ
อ๋อระหว่างนั้นก็แบบว่าอัดสปอตไปยังหรือยัง
อัดสปอตวิทยุใช่ค่ะอัดสปอตวิทยุแล้ว
อ๋อค่ะให้กับบริษัทเท่านั้นก่อน
ให้กับบริษัทเท่านั้นแล้วก็บริษัทอื่นๆ
มีรับจ้างไหมเออ
รับจ้างเริ่มรับจ้างแล้วค่ะเพราะว่าบริษัท
อ๋อ ก็คือมีงานฝิ่นตั้งแต่
ใช่แต่ว่าก็จะบอกเจ้านายเพราะว่าถ้าเกิดว่าสินค้าที่ไม่ได้เป็นคู่แข่งกันเพราะว่าบริษัทที่เราทำอยู่เป็นบริษัทเล็กๆเป็น in-house ของดุสิตธานีด้วยซ้ำก็เลยกลายเป็นที่มา
<laughs> อา อาขออนุญาตนะอา ค่ะ ตอนนั้นอายุก็แค่22 ได้ไหม
อุ้ย 23
23จบใหม่ๆก็โอ้โฮไฟแรง
23จบใหม่ๆ ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เลยได้มาจัดรายการวิทยุตอนอายุประมาณ24
อืม
24จัดรายการวิทยุ
อืมอ๋อก็แสดงว่าอยู่บริษัทโฆษณาไม่นานสิ
อยู่บริษัทโฆษณาไปด้วยจัดรายการวิทยุไปด้วย
อ๋อก็คือทำคนละเวลา
จัดรายการวิทยุตั้งแต่เช้า พี่เชื่อไหมตื่นมาจัดรายการวิทยุตั้งแต่ตี 5ถึง8 โมงเช้าหลังจากนั้นก็ไป
โอ้โฮ ไปทำงานออฟฟิศ
ทำงานออฟฟิศใช่ค่ะ
ถูกไหมเช้าก็คือจัดรายการวิทยุโอ้
ใช่ค่ะพอเสาร์อาทิตย์ก็จัดรายการอีก
โอ้โฮ
ทีนี้ภาคภาษาอังกฤษ
ค่ะโอ้ถนัดเลยเพราะเราจบมาจากต่างประเทศ
ภาคภาษาอังกฤษด้วย ใช่ค่ะก็สนุกมากเลยทำงาน7
อืม
วัน
โอ้โฮ
พอสักพักหนึ่งเริ่มไม่ไหวแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมมันแบบว่า เยอะมากเลย7 วันทำทุกวันก็เลยต้องมาเลือกงานอันไหนที่เราชอบ
อืมๆๆเลือกหน่อย
สรุปแล้วออกจากงานโฆษณาเชื่อไหมใช่
กราฟิกดีไซน์อ๋อ
ยังเสียดายเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราชอบรายการวิทยุมากกว่ามันรู้สึกว่า
อืม อืม เลือกในสิ่งที่ตัวเองรัก
ชอบเพราะว่าตอนอยู่ต่างประเทศก็สะสมแผ่นเสียงแม่บอกสมใจเธอแล้วนี่สะสมแผ่นเสียงคือเสื้อผ้าส่งทางเรือแต่แผ่นเสียงเนี่ยถือขึ้นเครื่องเพราะแบบรักมากเลย
happy ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้โฮ โอ้โฮโอ๊ยอย่างงี้คุณแม่ค้านไหมตอนที่เราทำงานบริษัทดีๆจู่ๆก็ไปจัดรายการวิทยุถูกไหม
ค้านค่ะค้าน
อาผู้ใหญ่อาจจะแบบอยากให้เราทำเป็นงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ค้าน ใช่พอจัดรายการวิทยุเนี่ยได้ชั่วโมงหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นบริษัทที่ทาง
ค่ะ
Night Spot เขาปิดไงคะแล้วก็คุณอิทธิวัฒน์เพียรเลิศก็มาเปิดรายการใหม่
ค่ะ อื มค่ะอา
แล้วเราถือว่า ช่วงที่มาทำรายการวิทยุเนี่ย
ค่ะ
ครูทั้งนั้นเลยครูทางรายการวิทยุทั้งนั้นเลยมี
อืมโอ้โชคดีมาก
หม่อมรุจยาภาอาภากรคุณอิทธิวัฒน์เพียรเลิศ
อ๋อ ค่ะ
มีคุณสรพันธ์จันทรัตน์มาลีบุญยศรีสวัสดิ์นี่เป็นนักจัดรายการวิทยุรุ่นนู้นเลย
อืมค่ะ โอ
ก็ถือว่าอุ๊ยได้มาร่วมงานกับรุ่นพี่ที่เราเคยฟั
้ อืม
ง Night Spot มานาน
ค่ะค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจเลยว่าแม่อยาก ทำรายการวิทยุแม่ก็เลยบอกว่าเธอนี่
ตรงนี้เลย
คือแม่ก็รู้สึกว่าพ่อเนี่ยคุณพ่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำวิทยุเหมือนกัน
อ๋อ
คุณพ่อเนี่ยอยู่ เรานามสกุลเกตสังใช่ไหมคะนามสกุลเก่าเกตสัง
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยอยู่คณะละครเกตทิพย์พี่เคยได้ยินไหมเกตทิพย์การละครตอนนั้น
อ๋อเกศทิพย์นะคะ อืม
ก็เขาพ่อเนี่ยจะเป็นนักพากย์จะทำละครวิทยุ
อ๋ออ๋อนี่นะ ตกมาอยู่กับลูก
แม่ก็เลยบอกว่านี่นะไม่ชอบสิ่งไหนเนี่ยเจอสิ่งนั้นเลย
พรสวรรค์ อ๋อจริง
มาเจอลูกอีกคือแม่ก็บอกว่าเหมือนกับว่าอยากให้ไป
ค่ะไปทำออฟฟิศเนาะเออเป็นเรื่องเป็นราว
ทำออฟฟิศเป็นแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเราก็อยากจะมาจัดรายการวิทยุที่เขาเห็นว่าเราชอบ
อ๋อ แต่นี่ไม่ได้ใช้เส้นคุณพ่อถูกไหม
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
เข้ามาเองเพราะอัดสปอตนะ
คนละแนวเลยพ่อไปทางละครวิทยุ
ละคร อื
เรามาทางอัดสปอตวิทยุแล้วก็มาทางจัดรายการ
ม ค่ะ อืม
เนี่ยอาจจะมาทางคุณแม่เหมือนกัน
ค่ะ
เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยอยู่กรมประชาสัมพันธ์ข่าวต่างประเทศ
อ๋อเข้าใจละ
ก็ทำให้กับวิทยุแต่เป็นวิทยุกรมประชาสัมพันธ์แผนกข่าวต่างประเทศมันก็มีอะไรที่แบบว่า
อืม มันก็ใกล้เคียงกันเนาะ
มันมาใกล้เคียงกันได้ยังไง
มันเหมือน มันได้ยินได้เห็นตลอดเว่ลาสภาพแวดล้อม
ใช ใช่ค่ะอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมเราก็รู้สึกว่าเราอยากจัดรายการวิทยุเป็นเรื่องเป็นราวแม่ก็บอกแล้วมันจะเป็นอาชีพยังไงอะเป็นอาชีพดีเจเหรอบอก
อา อื ม อืมพ่อคุณแม่เป็นห่วง
แม่มันก็ต้องมีอาชีพนักจัดรายการวิทยุไหมแต่ว่าตอนนั้นเราทำเป็นฟรีแลนซ์ก็คือทำแค่ช่วงเช้าแต่เรารู้สึกว่า
อืม อืม
เรามีความสนุกสนานมากกว่าที่จะไปมากกว่าก็เลยเลือก
ค่ะ เออเรามีความสุขอะ
มีความสุขก็เลยเลือกจัดรายการวิทยุมีความสุขมากเลย
ทำด้วยความสุข อืม แล้วตอนนั้นพี่น้องกี่คนอะช่วงใครๆทำอะไรอาชีพนี้มั้ง
ไม่มีเลยค่ะลูกคนเดียวค่ะ
อ้าวลูกคนเดียวอีกโอ้โฮคุณแม่ถึงได้ห่วงมาก
<laughs> เป็นลูกคนเดียว <laughs> เป็นลูกคนเดียว
อื ม
แม่ก็เลยแบบว่าเอาก็เอาอยากจัดก็อยากจัด
โอ้โฮจากวันนั้นมาวันนี้ก็หลายปีเนาะ
30 กว่าปีค่ะพี่
โอ้โฮ
30 กว่าปีที่อยู่วงการวิทยุมา
ค่ะ แล้วระหว่างทางเนี่ยมีอุปสรรคมีอะไรบ้างไหมคะ
เฮ้ยไม่เปิดไมค์เลย <laughs> ไม่ลืมเปิดก็พูดไปเรื่อยเอาไมค์ต้องเปิดพอพูดเสร็จปุ๊บต้องปิดไมค์พูดเสร็จปุ๊บบางทีบอกอะไรวะเนี่ยมันไปผิดถูก
อืม <chuckles>
ออกอากาศไป
ว้าย <chuckles>
ใช่ เราก็ต้องแบบโอ้โหต้องขอโทษคุณผู้ฟังเพราะมันเป็นรายการสดเราต้องบอกว่าเมื่อกี้
ขอเออ ค่ะ
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์ แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน วิทายชิวๆจากไทยพาณิชย์
Older brother, restless soul, lie down. Lie for a while with your ear against the earth. And you hear your sister sleep talking, say your hair is long but not long enough to reach Her to me.
มา
แล้วระหว่างทางเนี่ยมีอุปสรรคมีอะไรบ้างไหมคะ
เยอะค่ะตอนจัดรายการวิทยุนี่เยอะมากเลยเพราะว่า
เออเป็นยังไง
นักจัดรายการวิทยุช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่เสียงเพราะอย่างพี่ชอตก็จะเป็นแนวที่แบบ
อืม
เสียงเพราะเสียงหวานทุกคนก็เสียงเพราะเสียงหวานคือเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราชอบจัดรายการวิทยุแล้วเราจะทำยังไงให้รายการวิทยุเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันแตกต่างจากทั่วๆไปบ้างมาถึงก็สวัสดีคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างเช้าวันนี้คือไ
อืม อาๆอา ไม่ชอบเป็น pattern
ม่ต้องดัดเสียงว่าจะต้องเป็นแบบว่า
อาๆๆๆอา
สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับดิฉันหัตถยาเกศสังนะคะ
เออๆๆอันนี้มันดัดไม่ได้ทุกวันนะ
คือใช่
คือเพราะมันไม่ใช่คาแรกเตอร์เรา
แล้วเสียงเราเป็นคนเสียงใหญ่เสียงแหบเสียงห้าว
อาถูกต้อง
เรามาถึงก็สวัสดีคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างเช้านี้รถติดใช่ไหมรู้เลยว่ารถติด
เออ อา
รถติดก็ต้องไม่หงุดหงิดเรามีเพลงให้ฟังอยากฟังเพลงไหนฟังแต่ไม่ได้ตามใจทุกคนนะเพราะบางทีฟังทุกวันแล้วก็ต้องฟังเพลงอื่นๆบ้างคือ
อา อืม อืม
พี่รุธคุณรุจยาภา
เราเป็นเราอะอา
คุณรุจยาภาอาภากรค่ะเป็นโปรดิวเซอร์
เออ เออ
ก็จะมีกระดาษเข้ามาเขียน คะขาอย่าลืมคะขา สวัสดีค่ะ
เออ
เราก็ต้องแบบรู้สึกตายแล้วต้องคะขา
มันแข็งๆเนาะอามันไม่ชิน
เราก็เอ๊ะเราแข็งไปเหรอก็จะมีคนโทรมาต่อว่านี่น่าจัดรายการวิทยุคนนี้ทำไมห้าวจังเลยพูดจาไม่มีหางเสียงฟังเหมือนคนเป็นแบบผู้ใหญ่อา
อา อา อืม อืม
ยุแบบ 40-50 จัดรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าชอบบอกคุณผู้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะ เสียงเราเป็นอย่างงี้เองใช่ไหมคะ
เสียงเราเป็นอย่างนี้เองพี่รุ้ก็บอกว่าให้เพิ่มสวัสดีค่ะ
อืม ให้อ่อนหวานหน่อย
ให้อ่อนหวานหน่อยให้มีความอ่อนหวานหน่อยแล้วก็พูดจาอย่ากระโชกโฮกฮากคนฟังโทรมาก็อย่าไปดุเขามากแล้วแบบเราก็จะแบบก็ต้องปรับตัวก็ปรับตัวอยู่นานแต่ตอนหลังก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยู่ๆคนชักอยากจะรู้จักเยคนนี้ว่าเยคนนี้เป็นใคร
อื ม <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อว่าเขาเป็นใครอา คือเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าความแตกต่างนะ
การที่เราทำอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะทำอะไรแตกต่างเราอยากจะ
ค่ะ บังเอิญเราเสียงเราเป็นอย่างงี้สไตล์เรา
ใส่ อะไรที่มันเป็นตัวเราเข้าไปบ้างเพราะ
เออ ซึ่งดี
เราคิดว่าการจัดรายการวิทยุคนก็ไม่เห็นหน้าอยู่แล้วพอนี้ไม่เห็นหน้าเนี่ยความเป็นกันเองน่าจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบ
อื
แต่วัยรุ่นเนี่ย
ชอบ
ชอบวัยรุ่นแบบเอนทรานไม่ติดสอบไม่ติดเราก็จะโทรืมาบอกว่านี่ดิฉันไม่ได้เป็นทุกอย่าง
เออ อ ม อืม อืม
พ่อแม่เป็นทุกอย่าง
อืม
ฟังได้แต่ไม่ต้องทำตามทุกอย่าง
อืม
คุณต้องไปฟังคุณพ่อคุณแม่คือเราก็ดุกลับืไปตอนหลังผู้ใหญ่เริ่มแบบว่า
อ มค่ะ เออเด็กเขาจะเชื่อเราด้วยนะ
ยายคนนี้เริ่ม ยายคนนี้เริ่มแบบว่าเริ่มอยู่พวกเดียวกัน <laughs> เริ่มอยู่พวกเดียวกันคือเห็นพ่อแม่สำคัญ
มีเออ อืมทุกคนจะเริ่มชอบเราแล้ว
ค่ะ จะเริ่ม
ว่าเรามีความ เป็นฝั่งพ่อแม่
ค่ะเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
งั้นเราก็กลับมาคิดอีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้วัยรุ่นเริ่มเป็นเพื่อนกับเราแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เขารู้สึกว่าลูกเขาเนี่ยมาฟังเราแล้วเราไม่ได้เป็นคนก้าวร้าว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราไม่ได้เป็นคนชักชวนไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
อื ม ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าการให้กำลังใจกัน
ค่ะ
หรือว่าการที่เราไม่ตามใจเขาทุกอย่างแต่ว่าเขาจะต้องกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่เขา
อืม ค่ะ อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่ลงตัวเราก็พยายามปรับรายการมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาก็ให้เราเริ่มจัดตั้งแต่ตี
อืม อืม ค่ะ
5ถึง9โมงถึง10โมงมันก็เป็นช่วง prime time
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำอะไรช่วงนี้ให้มีประโยชน์ระยะหลังเนี่ยเราก็เลยเริ่มทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับรายการตอนนั้นชื่อ Smile Radio วิทยุยิ้มได้
อื
เราก็เลยเริ่มคิดว่าเราจะทำยังไงให้คนเกิดรอยยิ้ม
ม ค่ะ
Smile on the road ยิ้มบนท้องถนนมีจัดกิจกรรมไปมอบรอยยิ้มบนท้องถนนวันไหนรถติดก็มี
อืม อืม
ให้โทรมาฟังเพลงโหวตเพลงว่าเพลงไหนฟังแล้วเนี่ยทำให้เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอย่าเครียดระหว่างรถติดห้ามเครียด
เริ่ม ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆแล้วรายการเราเป็นรายการสดเราก็จะเปิดรับสายคนที่โทรมาจากทางบ้านรถติดอยู่ตรงไหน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 ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะมีแบบมอเตอร์ไซค์
อืม ค่ะ อื ม อื
วิ่งแบบเราทำใช่ลงทุนมากเลยมอเตอร์ไซค์วิ่งเอาของหรือเอาอะไรที่ไปเพิ่มรอยยิ้มบนท้องถนน
มโอ้ โอ้ อาโอ้น่ารักไอเดียดี
บนตรงนั้นเลยก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะสร้างเรตติ้งของรายการวิทยุ
อืม อื ม
ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆได้ตอนนั้นคนก็จะแบบเริ่มติดเลย88
โอ้โฮสุดยอด
Smile Radio
อื
ต้องฟัง 88 Smile Radio แม้จะเป็นคลื่นสุดท้ายซ้ายสุดแต่เป็นซ้ายสุดที่ฟังแล้วชัดชัดเพราะอะไรเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ม ค่ะ ค่ะ อืม อืมก็ฮิตเลยตอนนั้นทุกคนต้องเปิด
ก็ฮิตเลยกลายเป็นคลื่นฮิตเลย
แต่ก่อนที่จะมาจัดรายการอ้าวแน่นอนตอนนั้นเรายังอัดสปอต
ค่ะ
ทีนี้พอเราต้องมาจัดรายการเต็มตัวเนี่ยวันแรก Day one เนี่ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นพี่พูดผิดถูกเลย
เออ อ๋อเหรอ
พี่ถูกพูดแล้วแบบว่าคือจัดรายการตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะพี่เป็ดคุณผู้ชมต้องลองแบบจินตนาการว่าเดี๋ยวนี้การจัดรายการวิทยุเนี่ยมันเป็นระบบดิจิทัลหมดแล้วดีเจแทบจะไม่ต้องเปิดเพลงเองคือเพลงมันจะเรียงร้อยมาในระบบอยู่แล้วแต่ตอนนั้นน่ะใช้ turntable
<chuckles> คืองงๆนะ อา ค่ะ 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 อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ก็คือเราเป็นแผ่นเสียง
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนทุกคนอัดแผ่นเสียงเวลานักร้องไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดพี่ตู่อัศนีวสันต์นูโว
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือพี่แจ้ทุกคนจะมีแผ่นเสียงกันหมด
อืม อ๋อ
แผ่นเสียงเราต้องมี turntable 2ตัว
ค่ะ
เราจะต้องทำทุกอย่างเองหูฟังมือเปิดไมค์มือข้างขวา จะต้องวางแผ่นเสียงเราจะต้องฟังดูว่า
วางแผน โอ้
แผ่นเสียงเนี่ยถ้าเกิดเป็นแผ่นเพลงเดียวเนี่ยต้องเล่น
ค่ะ
45 speed ถ้าเกิดเป็นแผ่นที่มีหลาย
อืม
ๆ เพลงเอาเล่น 33 speed
โอ้
บางทีเนี่ยเปิ้ลแบบสลับกันไงบางทีมือเราแบบไม่นิ่งแล้วเราแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
รายการสดด้วยเราไม่ concentrate บางทีไมค์ยังไม่ได้เปิดเลยพูดอะไรไปแล้วพี่รุธต้องวิ่งมาเฮ้ยยังไม่เปิดไมค์เลยไม่ลืมเปิดก็พูดไปเรื่อยอ้าวไมค์ต้องเปิดพอพูดเสร็จปุ๊บต้องปิดไมค์พูดเสร็จปุ๊บบางทีบอกอะไรวะเนี่ยมันปิดผิดถูกออกอากาศไป
ค่ะ อืม ว้าย
ใช่เราก็ต้องแบบโอ้โหต้องขอโทษคุณผู้ฟังเพราะมันเป็นรายการสดเราต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้ลืมปิดไมค์ค่ะคุณผู้ฟังขอโทษด้วยเปิดแผ่นก็เปิดค้างเอาไว้ตายแล้วดิฉันทำอะไรลงไปเนี่ยเรียกว่า
ขอเออ ค่ะ นี่คือช่วงแรกๆเลย
3 เดือนแรกนี่ผิดตลอดเลย
โอ
บางทีเนี่ยจามเนี่ยลืมปิดไมค์จามออกไปก็มีแล้วต้องบอกว่า
้ โอ้ ดีเนาะที่เจ้าของค่ายคลื่นเขาให้อยู่
เขาเข้าใจเขาเข้าใจแต่บางทีมันกลายเป็นแบบว่าธรรมชาติกลายเป็นธรรมชาติไม่ประดิษฐ์คนเลยรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนอยู่บ้าน
กลายเป็นธรรมชาตินะ คนกลับชอบ เออ กลายเป็นสนุกไป
ใช่
หลังจาก3 เดือนคราวนี้เข้าโหมด professional เลย
ก็ยังไม่ professional ดีเพราะว่าจริงๆแล้วการจัดรายการสดเนี่ยมันมีหลายอย่างที่ต้องเตรียม
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็พูดผิดพูดถูกเนี่ยเป็นปกติเลย
อืม อืม
คือทุกวันนี้เชื่อว่าดีเจหรือว่าพิธีกรที่บางทีจัดรายการสดก็ยังมีพูดผิดพูดถูกเพราะบางครั้งเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของคนเราแต่ว่าเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้เราต้องบอกให้ได้ว่าเอ้าเมื่อกี้พูดอะไรไปเอาโทษทีเพราะว่านึกว่าคือมันก็ต้องมีสติเหมือนกันว่าเราเนี่ยกำลังพูดอะไรออกไปเราพูดผิดเรารีบแก้ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่า
อืมอืม ใช่ใช่ใช่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เฮ้ยไอ้ตรงนั้นเมื่อกี้มันไม่ใช่นี่มันก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม อืม
มันก็เลยฝึกสมาธิไปในตัวเลยมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราได้ทำอะไรเยอะแยะเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นการฝึกสมาธิฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปในตัวได้มากทีเดียว
อืม อืมอา
อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกอ๋อเหรอคะแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ผมอยากรู้เนี่ยไม่รู้มานานเขาจะเหมือนทะลึ่ง
อา
แล้วเปิ้ลฟังไม่ถนัด
อา
เขาจะบอกว่าเหมือนกับว่าขออภัยนะไม่รู้ออกอากาศได้ไหมอ่ะ ของลับอ่ะ
อา
ของลับของผู้หญิงอ่ะแต่เขาใช้คำว่า
ค่ะ
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน Retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
The Rink Ice Arena ลานสเก็ตน้ำแข็งมาตรฐานสากล เปิดสอนสเก็ตน้ำแข็งตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงระดับสูง ทั้งไอซ์ฮอกกี้ ฟิกเกอร์สเก็ตสำหรับทุกวัย มาสัมผัสกับความหนาวเหน็บ และความสนุกสนานกับกีฬาแบบใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ The Rink Ice Arena ทั้ง 5 สาขา Central Plaza แกลนพระราม 9 Central World Fashion Island ซีคอนบางแค และ Central Plaza อุดรธานี
Quartier Cine Art ประสบการณ์ใหม่ของโรงภาพยนตร์แห่งอนาคต ที่ M Quartier กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
กินเลยเต็มที่เหลือไม่เป็นไร
วันนี้ฟุ่มเฟือย ตอน retire จน
สม
ต้องวางแผนกับไทยพาณิชย์แผน retire ชิวๆ
มีใช้ทุกเดือน มีช่วยตอนเจ็บป่วย มีให้ลูกหลาน Retire ชิวๆจากไทยพาณิชย์
คือปกติเนี่ยเขาจะมีต้องไปสอบใบ
ผู้ประกาศ
ผู้ประกาศ
ใช่
อันนี้ต้องสอบไหมคะ
สอบค่ะ
อ๋อ
สอบให้ผู้ประกาศเปิ้ลสอบ
เพราะปัจจุบันเห็น
ปัจจุบันจริงๆก็ต้องสอบนะจริงๆก็ต้องสอบ
ใครก็ทำได้เนาะแต่ น่าจะมีกฎกติกาเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการสอบเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราพูดภาษาไทยคือเราเป็นคนไทยรายการของเราเป็นภาคภาษาไทย
อืม ค่ะ อืม ต้องพูดให้ชัดอืม
เราต้องพูดชัดเพราะว่าบางทีเนี่ยคำควบกล้ำเนี่ยสำคัญ
ค่ะ ความหมายผิดไปเลย
บาง ความหมายผิดเลยบางทีเนี่ยเราฟังนักจัดรายการรุ่นใหม่สมมติพูดว่า
<coughs> ค่ะ ค่ะ
รถติดเพราะว่าฝนตกน้ำท่วมตรงนั้นตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาพูดรถติดเพราะฝนตกน้ำท่วมแล้วเราใครอยู่ตรงไหนกันบ้างคือรอเรือหายคำควบกล้ำหายเราก็รู้สึกว่าหงุดหงิดเหมือนกันเวลา
อืม เป็นนะคะอืม
ฟังใครที่พูดไม่ชัดนะคะ
อืมอ้าวแล้วตอนนี้ช่วงที่ทำรายการเนี่ยแน่นอนมันต้องมีทั้งปัญหามีทั้งเรื่องตลกขบขันประสบการณ์ที่เจอมานี่มีอะไรที่อยากจะแชร์ให้กับคุณผู้ชมคะที่แบบอยากเล่าโอ้โฮมันมีเรื่องเออเอาเลยค่ะ
ค่ะ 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 มีเรื่องทะลึ่ง ทะลึ่งมันทะลึ่งมากเลย
ค่ะ
พอคนเริ่มรู้จักเราแล้วว่ายายหัทยาเกษสังเนี่ยจัดรายการตั้งแต่ตี
ค่ะ ค่ะ
5ถึง 10 โมงเช้า
อืมค่ะ
ตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็น6 โมงถึง 10 โมงก็คือเหมือนว่าเขาก็นักจัดรายการเยอะขึ้นใช่ไหมคะก็เริ่มมีการซอย
อืม ค่ะ แบ่งค่ะ
ชิปในการจัดรายการคนก็เริ่มรู้แล้วว่าเปิ้ลจัดช่วงจราจรก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาจะแบบว่าเขาจะเหมือนกับทำเป็นคุยกันแล้วว่า
ค่ะ อืม
คุณเปิ้ลครับโอ้โหวันนี้นี่แบบว่าผมนี่แบบว่ารู้สึกแบบไม่หงุดหงิดนะเพราะรถมันติดน้อยอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกอ๋อเหรอคะแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ผมอยากรู้เนี่ยไม่รู้มานานเขาจะเหมือนทะลึ่ง
อา อา
แล้วเปิ้ลฟังไม่ถนัด
อา
เขาจะบอกว่าเหมือนกับว่าของลับอะ
อา
ของลับของผู้หญิงอะแต่เขาใช้คำว่า
ค่ะ
หมออย่างเงี้ยเขาก็พูดไปเลยว่ายาวไหมแล้วเขาบอกว่าอะไรนะคะเอาใหม่สิ
ค่ะ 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 โอ้โฮแล้วนี่ on air ด้วย
คือ on air เลยเพราะว่าเป็นสดเลยบอกอะไรนะแล้วเขาบอกว่า
โอ้โฮออกอากาศด้วยโอ้ อ้าวแล้วคุณเปิ้ลก็กลับไปถามอีก
เพราะว่ามันไม่ถนัด
อ๋อเข้าใจแล้วเราไม่รู้อาๆ
ไม่ได้ยินไม่ถนัดก็เลยบอกว่า แล้วเขาตอนหลังเขาก็พูดอีกว่าบอกว่าเปิ้ลก็พอไม่ได้สติไปบอกนี่คุณดิฉันเนี่ยไว้ใจคุณนะที่เราคุยกันเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
ไว้ใจกันไม่คิดว่าคุณจะถามคำถามแบบนี้ตั้งตัวไม่ติดพูดตรงๆก็เลยบอกกับเขาเลย
อืม ค่ะ เออ
คือต้องเป็นคนดุไปเลยกลายเป็นคนที่แบบว่าเข้มไปเลยว่าพูดตรงๆไม่คิดว่าคนฟังที่เราไว้ใจ
เออๆๆๆ อืม ค่ะ อา ที่เราให้เกียรติและไว้ใจอา
แล้วเราให้เกียรติแล้วเราสนุกในการที่รับโทรศัพท์แล้วคุยด้วยแบ่งปันปัญหาให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะมาถามคำถามแบบนี้น่าเกลียดที่สุด
ค่ะ ค่ะอืม อืม ค่ะ โอ้
โอ้ดุไปเลย
สุดยอดที่ตัดสินใจอย่างนั้น
ตัดสินใจพูดอย่างนี้ไปเลย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดคุณผู้ฟังตอนนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ตัดสินใจพูดอย่างนี้ไปเลยตอนหลังทุกคนก็เลยเหมือนกับให้กำลังใจ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่เปิ้ลยังจัดรายการอยู่ไหมคะ
คือจริงๆเพิ่งหยุดจัดรายการไปได้2ปีนะคะ
อื
รายการวิทยุเนี่ยจัดมาโดยตลอดเลยโอ้โหจัดมาตั้งแต่อายุ23 24ก็จัดโอ้โหจัดรายการวิทยุมาหลายปีค่ะ
มโอ้โฮนี่กี่ปีล่ะ 23 30 กว่าปีถึงไหม
ถึงค่ะ
โอ้โฮเก่งมากโอ๊ยอย่างงี้สบายเลยคือหลับตานี่จัดรายการได้ตลอดพูดได้ตลอด
ถึงค่ะจัดมา เกือบ 30ปี ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราโตขึ้นเรื่อยๆวิธีการจัดรายการเราก็จะเปลี่ยนไปสมัยเด็กๆเราก็จัดรายการเพลงพูดถึงกำลังใจมีเริ่มช่วงที่เราโตขึ้นมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเรื่องที่เราเริ่มสนใจปัญหาบ้านเมืองก็จะมีได้คุยกับนักการเมืองมากขึ้นคุยกับผู้บริหารจังหวัดประเทศหรือว่า
ค่ะ อืม อืม
คุยกับนักธุรกิจมากขึ้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราเริ่มโตขึ้นจนกระทั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
มาจัดล่าสุดก็จะจัดเป็นแนวทอล์กโชว์ช่วงเช้าเป็น
อื มค่ะ
Morning Talk แล้วก็เพิ่งหยุดจัดไป2ปีก็มาบริหารรายการวิทยุเต็มรูปแบบก็เลยหยุดจัดเพราะว่าคิดว่าอยากจะ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ให้น้องๆอืม
สร้างเด็กรุ่นใหม่ๆบ้างค่ะ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะมีข้อคิดไหมคะสำหรับน้องๆที่ชมรายการอยู่เพราะว่าพี่เปิ้ลนี่เป็นขวัญใจของวัยรุ่นแล้วก็ทุกวัยแล้วกันไม่ใช่วัยรุ่นหรอก
ค่ะ อืม <chuckles> คือก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าพูดถึงรายการวิทยุนะคะปัจจุบันก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีนักจัดรายการวิทยุหน้าใหม่ๆหรือว่าคนใหม่ๆหรือว่าที่ยังอยู่หลายคนทีเดียวที่ทำได้ดีจริงๆแล้วทุกงานนะคะทุกงานเนี่ยถ้าเราทำด้วยใจรัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ย เราเข้าใจว่าทุกคนปัจจุบันเนี่ยบางคนก็คิดถึงว่าเอ้ยทำงานมันก็ต้องได้เงินสิแน่นอนทำงานก็ต้องมีเงินแต่ถ้าตราบใดที่เราทำงานด้วยใจรักเนี่ยเชื่อว่าอย่างอื่นเนี่ยตามมาเองไม่ว่าจะเป็นปัจจัยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองเนี่ยตามมาเองฉะนั้นขอให้เราทำทุกอย่างด้วยความรักเมื่อเราทำทุกอย่างด้วยความรักเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จักเบื่อเรายังกระวีกระวาดกระตือรือร้นที่จะหาข้อมูลหรือทำอะไรใหม่ๆเพื่อพัฒนางานของเราพัฒนาฝีมือของเราได้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ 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 อื ม อืมคุณเปิ้ลคะอย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราต้องมาคุยกันต่อ
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกเยอะเลยแต่วันนี้เราสองคน
ค่ะ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แต่ก่อนลาเราต้องขอขอบคุณ The Atus Residence นะคะ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้สวยหรูมาก
น่ารักมาก
เดี๋ยวสักวันเรามาพักกันเนาะ
อ๋อแล้วพักเลยเหรอได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องเปิ้ลนะคะหัทยา
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
วงกระจ่างค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋องวดหน้าเป็นวงกระจ่างแล้วใช่ไหมคะ
ไว้ทุกงวดเลยแล้วกัน <laughs> เอาละค่ะ
งวด
เราสองคนจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ในรายการคุยกับเป็ดสุภีทุกวันเสาร์เวลาดี
ค่ะ
4 ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ